สวัสดีครับมื้อนี้อีสานแอ๊บแบ๊วพามาทาง kosum นี่นะเอามาดิกัน อีสานแอ๊บแบ๊วครับ พาไปเบิ่งสระ สระน้ำบ้าน เอาบรรยากาศยามมื้อแลงจักหน่อย น้องได้ผ่อนคลายจากงาน โอ้ นะครับสระ อลังการโอ้ น้ำก็ใสดีครับ โอ้ นี่ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็น เรียกว่าอะไรเนี่ย แนวหากินครับ มันไม่ใช่แหนะนี่ หรือแห เอ๊ะ หรือไม่ใช่ เอ๊ะ หรือใช่ <laughs> มันย้อนปลาลงไป ลงไปนี่เอาปลาครับพูดนะ อันนี้ไม่สาว หรือเบ็ด เอ๊ะ เบ็ดตัวนี้ไม่ไม่สาวครับ เบ็ด เอ๊ะบรรยากาศยามแลงครับ โอ้ย บรรยากาศดีดีครับคุณนะ คุณนะครับ เอาพี่น้อง ชีวิตมีความสุข อยู่ดีมีแรงสุขผู้สุขคนเด้อพุ่นนะ เอาบรรยากาศจังสิเห็นน้ำเห็นทุ่งนาทุ่งนา แรงโอ้ สูดอากาศบริสุทธิ์ครับ สำบายดี เอาอีสานแอ๊บแบ๊ว สวัสดีครับ